สวัสดีเพื่อนชาว โฟร์ Wheel Time อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เราอยู่กับนดุดครั้งหนึ่งแล้วก็คุณ
โยโย่
เปลี่ยนรถแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
อันนี้อยากจะถามคุณโยโย่ว่าชอบหน้าตามันหรือเปล่า นี่
ชอบมากค่ะ
อันนี้ดูสวยมากนะ
ใช่
Slash Reaper นะฮะ คันนี้เป็นทรงแบบ วี เอส Chassis ด้วย ซึ่งนดุดเนี่ยค่อนข้างจะถนัดโครงนี้ที่สุดนะฮะ
ค่ะ
และอันนี้เป็น Limited Edition อีกแล้วคุณโยโย่นะฮะบางคนถามว่าพี่มัน Limited ยังไงนะฮะ ง่ายมากๆนะฮะ อันนี้สีดำแดงนี่ว่าสวยแล้วนะฮะ
อืม
เจอแบบนี้เข้าไปครับคุณโยโย โชว์ส้ม
ไม่เบาค่ะ
สีส้มฮะ
อย่างสวยเลิศมาก
จะบอกว่าทำยานี่เป็นคนทำอะไรที่สีส้มสวยมากล้อดูล้อฮะ
ใช่
ยางสีส้ม
อืมแล้วโครงเป็น
โครงเป็นสีใสๆ
ใช่
นี่ดูดู โอ้โห เป็นไง สวยเลย
สวยมาก
สวยมาก แล้วตรงนี้เป็นสีขาวอีก อื้อหือรสนิยมดี
อืม
ชาซีขาว body ส้ม ดูรวยมากๆนะฮะสำหรับตัวนี้ถือเป็น Limited Edition ที่อยากจะแนะนำทุกคนให้มีเก็บไว้บ้าง
ค่ะ
ก็ดีเหมือนกันสวยนะฮะถ้าคุณชอบสีแบบนี้จะมีอีกคันหนึ่งจะเป็น Aero Avante ฮะ ก็ทรงเดียวกับ เอ อาร์ ที่ Starter Pack อะ
อืม
แต่เป็น body สีส้ม
ค่ะ
ล้อดำยางส้มเหมือนกันเลยนะฮะ แนะนำว่าควรจะมีติดบ้านเอาไว้นะฮะ เพราะมันสวยงามมากสำหรับคันนี้นะสำหรับทีมสกานาเลสซิ่งขายอยู่ที่ สี่ร้อย สี่ร้อย ไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ นะฮะ ถือว่าสวยงามแล้วก็โดดเด่นมากๆสำหรับใครที่อยากได้นะฮะ ก็ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย เพราะว่าทรงแบบนี้ไม่ใช่จะมาง่ายๆ มาบ่อยๆคุณโยว่าเป็นไงครับสวยไหมฮะ
อืม สวยมากค่ะ
เนาะสีส้มอ่ะ อืม
มัน
คือเปิด คือจริงๆลูกค้าเนี่ยเวลามาดูที่ร้านเนี่ยนะฮะ เปิดกล่องปุ๊บ พี่เอาคันนี้แหละ คือมันสะท้อนเลยอ่ะ สีส้มมันสะท้อนลูกตาเลย นี่ เอาใจคนรักสีส้มด้วยละกันนะฮะ
ใช
เดี๋ยว่ขึ้นตัวอย่างให้ดูแล้วกันว่าภาพเนี่ยเมื่อประกอบเสร็จแล้วเป็นยังไงนะฮะสำหรับนี้ต้องแนะนำนะ
ค่ะ
แล้วก็ลำลาเพียงเท่านี้สำหรับตัวของ Slash Reaper นะฮะ Clear Orange Body นั่นเองนะฮะ เป็น Limited Edition นะฮะ สี่ร้อย ไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ล่ำลาเพียงเท่านี้ สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ